รัสเซียรุกหนักหลังยูเครนไม่เจรจา บึ้ม FAB โจมตีบุกยึดคูเปียนส์ถล่มหน่วยรบพิเศษยูเครนเละคาชายแดน วันที่ 6 กันยายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ศึกตัวแทนยูเครนส่อเค้าจะลามเป็นศึกนาโต้รัสเซียเข้าไปแล้วนะคะ ประธานาธิบดีปูตินเตือนชาติตะวันตกหากส่งกองกำลังเข้ามาในยูเครนจะตกเป็นเป้าหมายโจมตีของรัสเซียอย่างถูกต้องทันที ประกาศชัดเจนนะคะว่าไม่ยอมรับข้อเสนอของชาติตะวันตกที่จะส่งพันธมิตรแห่งความเต็มใจเขาตั้งชื่อแนวร่วมนี้ว่า Coalition of the Willing เขาบอกว่า 26 ชาติค่ะมาครงเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นกองกำลังพันธมิตรเพื่อรับประกันความมั่นคงจะเข้าสู่ยูเครนหลังมีการหยุดยิงแต่ปูตินบอกชัดเจนแล้วว่าทหารต่างชาติทุกนายที่ส่งเข้ามาในยูเครนจะถือเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมของรัสเซียไม่ว่าจะปรากฏตัวในเวลานี้หรือหลังหยุดยิงก็ตามคำประกาศของปูตินนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่กรุงปารีสนะคะ ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสนั่นแหละเปิดเผยว่าพันธมิตรยูเครน 26 ประเทศให้คำมั่นจะส่งกำลังทหารทั้งทางบกทางทะเลทางอากาศมาสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับยูเครนทันทีที่การสู้รบยุติลงแม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยรายชื่อประเทศที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการนะคะที่จริงแล้วยังเถียงกันอยู่ยืนยันแน่นอนมีแต่สหราชอาณาจักรกับฝรั่งเศสเท่านั้นแหละปูตินยังประกาศอีกว่าเขาพร้อมจะจัดการประชุมสุดยอดกับเซเลนสกี้แต่ต้องมาที่กรุงมอสโกเท่านั้นแน่นอนเซเลนสกี้ปฏิเสธทันทีและยังกล่าวอีกว่ารัสเซียไม่ได้จริงจังกับการเจรจาเมื่อปฏิเสธจะไม่เจรจาแน่นอนแล้วบุกสิคะรออะไรอยู่รัสเซียก็บุกกระหน่ำต่อทะลวงเมืองคูเปียนส์ยึดได้แล้วกว่าครึ่งเมืองนะคะจัด FAB ถล่มก่อนค่อยส่งฐานราบเข้าเคลียร์เก็บงานเร่งปลดปล่อยโดเนสให้สมบูรณ์โดยเร็วที่สุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้เอง 3 กันยายนนี้แหละค่ะรัสเซียเผยแพร่ ภาพที่แสดงให้เห็นธงของรัสเซียถูกนำมาแสดงกลางเมือง โดยเฉพาะพื้นที่ที่ถูกยึดในคูเปียนส์ทหารรัสเซียคนหนึ่งในใจกลางเมืองนะเดินไปเดินมา เตร่ไปมาอย่างสบายใจ พักหนึ่งก็ปักธงชาติรัสเซียในพื้นที่ที่เคยเป็นสีเทาของการสู้รบ วันนี้ปักธงแปลว่ายึดได้แล้ว ความพยายามใหม่ของกองกำลังที่สังกัด GUR คือหน่วยพิเศษหน่วยข่าวกรองของยูเครนนะคะ พยายามแทรกซึมเข้าไปในเขตบริยานส์ด้วย ถูกทำลายราบ ขณะที่รัสเซียจัดอิสกันเดอร์อีก ไปทำลายหน่วยพิเศษของยูเครนนะคะชื่อหน่วยพทามาเดีย ที่จริงแล้วเป็นหน่วยกองกำลังผสมนะ ไม่ใช่ยูเครนล้วนๆแต่ยูเครนก็เป็นพวกกลุ่มอซอฟนั่นแหละค่ะ แต่วันนี้ตั้งเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งพทามาเดีย เตรียมตัวจะเปิดศึกรอบใหม่ จะบุกรัสเซียที่ชายแดน พอพิกัดชัดโดนซัดเละสิ ไม่เหลือซากเลย กองทัพรัสเซียระบุนะคะทำลายล้างหน่วยรบพิเศษในเขตเชอร์นิฮิฟของยูเครน ที่เตรียมปฏิบัติการรบ เตรียมจะยิงโดรนของกองทัพยูเครนไปอย่างรัสเซีย ศูนย์กลางของการระเบิดที่เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งของยานพาหนะขนส่งพร้อมแท่นยิงโดรนของยูเครนนะคะกำจัดกองกำลังติดอาวุธที่คุมตรงนี้ได้ 10 นาย ยานพาหนะที่ใช้ยิงโดรนเนี่ย 8 คัน แหลกไม่เหลือซักคัน กลุ่มหน่วยรบพิเศษเนี่ยนำโดยโรเบิร์ตมาเกียบรอฟดีนะคะ เขาเป็นคนยูเครนนั่นแหละ เป็นผู้นำหน่วยรบพิเศษพทามาเดีย ก่อนหน้านี้โพสต์ลงในเทเลแกรมของเขาบอกว่ากองกำลังของเขาคือกองกำลังป้องกันที่ดีที่สุดฝีมือเยี่ยมสุดในยูเครน ให้คำมั่นจะทำลายกองกำลังรัสเซียให้สิ้นซาก ตอนนี้สิ้นที่ไปทั้งกลุ่มแล้วค่ะ ดุเดือดทุกวันเลยที่แนวหน้า ยูเครนยังไม่ยอมจำนนนะ เพราะมั่นใจว่ายุโรปช่วยเต็มที่ แลกกับการสูบทรัพยากรของยูเครน อย่าลืมนะคะทำสัญญา 100 ปีกับสหราชอาณาจักรทำแบบนี้ก็สามารถรักษาสถานะของเซเลนสกี้ได้ แต่ยูเครนได้กลายเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรเรียบร้อยแล้ว สหรัฐก็สูบเอาแต่ที่อยากได้ ที่เหลือยูเครนจะเป็นอย่างไรก็ไม่สนใจ ตอนนี้เตรียมหนุนโปแลนด์แตะมือเคียฟลุยรัสเซียแล้วค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493